ຢ່າມາຕາເຫຼືອກໃສ່ນະ ຕີຕານະ ມາແວ່ຫຍັງໃນນີ້? ໂອ້ຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕີກັນແລ້ວ.
ສະບາຍດີ
ເຫັນ ถามแบบว่าเห็น
ຄືວ່າຈະປາເຜົາເນາະ.
ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ຊິໄປຫາຫຼານສາວພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຊື້ໄດພີ່ນ້ອງ ມາຊື້ໄດນ້ຳໄປຕິດ ຕະກີ້ວ່າຊິໃສ່ໂຊລາເຊວ ໂອ້ຍ
ไม่มีตังค์
2-3 ໝື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະໂຈະໄວ້ສາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາໄວ້ແຕ່ງເມຍລູກຊາຍ.
<coughs> ກະຊິໃສ່ໄດສາກ່ອນເນາະ ໃສ່ໄດແລ້ວເຮົາກະຊິຄ່ອຍເປັ່ງນ້ຳໄວ້ທີລະເລັກລະໜ້ອຍເນາະ ລົງໜອງ.
ຊື້ກໍ
ໄດກະ 1,600 ພີ່ນ້ອງເອີຍ 1,600.
1,600 ທັງອັນນັ້ນ ທັງແປັບ ທັງເປິບ ທັງບໍ່ເວົ້າ.
ທັງອີຫຍັງ ແປັບກະເບິດ ເບິດຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ <coughs> 3-4-5 ພັນ ຜູ້ບໍ່ຈັກ.
ມັນກະແນມໄດ້.
ອັນ ແລ້ວກະຖືໂອກາດມາ ແລ້ວກະຊິໄປຢາມຫຼານສາວເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປຢາມນ້ອງອັນນີ້ ໄດ້ຍິນວ່ານັ່ງຂາຍໝາກໂມຢູ່ ເບິ່ງ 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 ນີ້ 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 ຈອດ ຫຍັບໄປອີກດູ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ນີ້ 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 ໄດ້ຍິນອັນ ນັ່ງຂາຍໝາກໂມວ່າຊັ້ນ.
ຍ່ານັ່ງຂາຍໝາກໂມ.
ນີ້ເດ້ ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ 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 ນີ້ຜູ້ໄປນຳອີນີ້ມື້ນັ້ນເນາະ. ໄດ້ຍິນວ່າຂອງເພິ່ນມາຢູ່ເຮືອນຜົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວອັນ ບໍ່ ຈອດລົງຖາມນີ້ກໍໄດ້ ຈອດລົງນີ້ ດຽວຂ້ອຍລົງໄປຖາມລາວ ມັນຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່? ຈອດ ດຽວແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ໄປລໍຂາຍໝາກໂມ.
ໄດ້ຍິນວ່າແມ່ຍ່າເພິ່ນໄປເລາະຂາຍບໍ?
ເອີ.
ໄປອັນຮອດຕັ້ງແຕ່ອັນບ້ານນ້ອຍປັງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບ້ານນາໂມງ.
ເອີ.
ເອີ ເພິ່ນໄປກັບເຖົ້າເພິ່ນບໍ?
ເອີ.
ໂອ້ ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ເອີ ເບິດເທົ່ານີ້ແລ້ວ. ບໍ່ ເບິດເທົ່ານີ້ ອັນມ່ວນໃຫຍ່ໆ ມັນໄກນະ ມີແຕ່ຊ້ຳນ້ອຍໆ ແລ້ວ ແລ້ວເຂົາປະໄວ້ໜ້າ ພໍໄດ້ກິນ.
ເອີ.
ມ່ວນນັ້ນນະກໍຊ່ຳນີ້ແລ້ວ ຍັງເບິດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ມາທຸລະກໍເລີຍແວະມາຫາຫຼານສາວເລີຍ. ມັນຮັບແລ້ວບໍ່? ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼານສາວຂ້ອຍ ມາຢູ່ບ້ານແມ່ຍ່າ ມາເປັນແມ່ຄ້າຂາຍໝາກໂມພີ່ນ້ອງ ລູກສາວຫຼ້າເຈ້ຕວນ ລູກສາວຫຼ້າເຈ້ຕວນ ກໍໄດ້ຂາຍດີຢູ່ບໍ່?
ເອີ ກໍໄດ້ຢູ່ ມື້ລະ 2-3 ແສນ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ນັ້ນແຫຼະ ມື້ລະສອງ
ເຮົາວ່າຄົນຊິບໍ່ທ່ຽວຫຼາຍຄືທາງຊຸມເຮົາ.
ເອີ ຊິແມ່ນ.
ທາງພຸ້ນນະ
ລາວກໍລົງໄປຂາຍທາງພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ທ່ຽວທາງນີ້ນະ.
ຂາຍທາງໃດຊະແມ່?
ຜູ້ໃດລໍຜູ້ໃດຫັ້ນ ຈັກຊິໄປລໍທີ່ໃດ.
ໄປເຮັດງານ.
ຂາຍໝາກໄດ້ແນ່ນີ້ນະ.
ໝາກ 5 ໝາກ 10
ໝາກນ້ອຍກໍອັນແຫຼະ.
ໃຊ້ຢາເພິ່ນນະ.
ຍ່າເພິ່ນໄປລໍຂາຍໝາກໂມ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງຊ່ອຍດີກວ່າ ມີແຕ່ໝາກໂມລາຍເນາະ.
ນີ້ມັນເຂົ້າໄປໃນຈັກໜ້ອຍ.
ເດ້ ຍ່າມັນໂທນຳ.
ເດ້ ມັນຍ່າ.
ເອົາເມືອແຈກໃນວັດ.
ເບິ່ງຊິມາອຸດໜູນຫຼານສາວ. ໄດ້ໃສລະ? ນີ້ຊອຍເຂົ້າເຮືອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ຜູ້ໃດຜູ້ແລ່ນມາແລ້ວຜູ້.
โอ้โหเพื่อนเพิ่นสีเขียวพี่น้องพูน แล่นมาเลย นั่งขายโม่ผัดขี่แบะโอ้ ป้าโม่ไว้ เขาเจ้าสิหลักเอาแล้ว โอ้เพื่อนเพิ่นสีเขียวเด้อพี่น้องเด้อพูนพี่น้องสิจื้ออยู่ดอกเนาะเพราะว่าเขาเคยมาอยู่เด้
ฮะ
ฮะ
ท่าน ท่านไม่ขาย
ให้มันเลือกให้
ยืดอีหยัง
แฮม
นะ เพิ่นกำลังสิเลาะมาแล้ว
ถือข้าวไปกินบ่ในดองน่ะ
เออเพิ่นถือข้าวไปกิน
โอ้ย เฮาจมอยู่อัน โอ้ยเราคือบ่มาขายฮอดพี่ห้องได้ยินร้านว่าขายอยู่ทางน้อยปังว่าซั่น
สิไปไส
มาซื้อได้เลยมาแวะเลย ซื้อได้ไปติดกอก
สวัสดีพี่น้อง
เออนะ
น้อมอยู่ติ ฮะ บ่อยู่ไปเฮ็ดแต่งาน ลูกสาวหล่าเจ้ต่วนพี่น้องเอ้ยพลิกชีวิตมาเป็นแม่ค้าขายบักโมนั่งริมทางพี่น้อง <laughs> มาเป็นแม่ค้าขายบักโมโอ้ย หันมาดูนี่
<laughs>
<laughs> พลิกชีวิตได้พี่น้องก็มาอยู่บ้านแม่ย่าเนาะ
เออเนี่ยนี่แหละเป็นไงค่ะ
<coughs> อยู่ไสก็คะแนนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขอยู่ได้เบิดเนาะ
เออบ่เป็นหยังเออ
แม่น อยู่ได้เบิด
เออ
เอาขายได้นี่มึงขายได้เนี่ยนะ
ยัง
ฮะลูกค้ามาซื้อก็ขายเป็นอยู่บ่
แก
เป็น <laughs> จำให้แล้วแหละ
จับไปเลยแหละ
ได้ใช้หมาก5,000น่ะเลือกมึงดู
มาหาพันขายเพิ่นแน่
สิซื้ออันไปอันให้เขาเจ้ากินในวัดนี่นะ
มีแต่เลือกเอา
โอ้ยขายแบบโง่ เอาแต่เงิน
<laughs>
เข้าไปสาวโทรศัพท์ถ้ามีแล้วมาหาพัน
เออเลือกมามึงดู
เลือกให้เราแล้วเชื่อสาวจังหน่วยกันนะเบิ่ง เลือกเอามาแล้วจังคนขาย
เอาจาก50,000นี่นะนี่เอาเบิ่งดูเลือกออกมาเบิ่งดูสิเอาไป
เลือกมึงดูนะ
ให้ คนงานในวัดเขาเจ้าเฮ็ดวัดนะ
เอออ่ะให้เรา
สุกขากบ่
เออชุกแล้ว
แม่ค้าว่า พาชี้มึงลูก
<laughs> ไล่5,000 5,000
แม่ค้านอกนั้นนี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปหลอกขายจังมื้อเลยนี่ยามมึงน่ะ
ผมก็ไปนะ
ไปมือเดียว
โอ้
ตะกี้ก็ว่าจะไปอย่าพูดแล้วผัดลูกผัดไปหันไปนี้
บอกเราหล่อแล้วแหละมันบ่ค่อยมีไผหล่อได้ แดดๆนี่เขาซื้ออยู่ดอก
แต่จะว่าแล้วอันอีนี่
โอ้ยโม่ลายนะ
มันก็บอกอยู่ว่าเลาะไปทางบ้านเฮาบ้านมันน่ะพุ่นแหละว่า อาจจะแล้วสิไปฮอดไส
โม่ลาย
หันหลายอยู่ของโม่หันมันก็ไปผู้ดอน
เอาหมากใสๆด้วยนี่มันจังสุก
ถ้าคอยปลูกตอนน่ะคอยเอาลงไปทั้งบ้านโน้นน้ำแทง โว้ยมือละสองรถไถรถไถหนึ่ง
น่ะพอดีเนี่ย
ของบ่คัดออกนี่ คัดออกมันใหญ่ๆนะงามๆนะเลือกออกมาจะง่าย
พัดบ่ได้มันหลาย
เออแม่นอยู่
มันยังหลายอยู่ว่าจังน้อยพุ่นให้มันอันซะก่อนจังสิพัด
มันยังหลาย
อันเห็
มัน
โม่ลายคือหมากน้อยได้ดิ
นนำทางเขาเลี้ยงนะงามงามเนาะ
ก็งามแล้วเว้ยมันหน่วยใหญ่แต่หน่วยใหญ่น้อยๆเจ้าหน่วยน้อยมันจะงามพัด
ว่าโม่ลายคือเห็ดหน่วยน้อยนะ
อันมาซ้ำนี่นั่นยังอยู่หน้าคุณยังมีไหล เป็นรถไทยส่วนรถไทยผู้
โอ้ย เออกันยามึงเมื่อยมึงก็ไปหลอกขายกับบักน้อม
โอ้ยน้องเฮ็ดงาน
มันไปเฮ็ดงานหยังบักน้อมนะ
น้องมาเฮ็ดงาน
ไป
บ่นี่ มันไปเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานก่อสร้าง
เออ คันงานก่อสร้างเนี่ยบ่ว่างดอกค่ะว่านั่นน่ะ
เออ บ่ว่าง แต่มื้อน่ะไปเก็บบักโมก็ยังว่าง
ลาเอา
ไปมื้อนึง
เออ ลาเอา เฮ็ดเป็นรายวันบ่ หรือว่าแนวใด
เฮ็ดรายวัน
50 พัน มึงตื่มจักหน่วยอีนี่
2 4 6 8 10 ตื่มหน่วยเดียว
มันบ่ทันได้ขึ้นเลย
แม่ค้า เออ บ่ว่าเด้อ ปีหน้าตื่มสองว่าซั่น
บ่ได้ปลูก เพราะว่ายาว่าพังว่าบ่ปลูกได้
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ลงทุนหลายเฮ็ดหยังก็ได้
มันขายยาก
บ่ลงทุนก็บ่ได้
เอาเข้ารถพู้นเลยลูก เอารถไป
เข้ารถเลยบ่เฮ้ย เข้าในๆ บ่
เออ ไปโจมไปลูก
เออ เข้าทางหลัง
สอง
ไปโจมซอยร้านนะเฮ้ย เอาเข้าทางหลัง
เทิงนี้
เออ เอาเข้าทาง
วางทางตีนหั่นเด้ หม่องตีนเฮาอยู่นะ
เออ มันจังบ่กิ่ง
เจ้าบ่ได้ล็อกบ่
เล่าแล้วเว้ย เล่าแล้ว
เปิดเองโลด บ่ย่างไปเปิดให้ได้
เล่าแล้วเปิดเองเล่า เพราะว่าอะไรรถอันนั้นคือขี่ไป คือโง่มาอีก
อันลง
โง่เลยนี่
ลงซอยเฮือนหลานสาว
เออ
ของเคยมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะลง
ผมบ่เห็นมันนั่งอยู่เด้เนาะ
ผัดขี่ใกล้เข้าไป ผัดแนมเข้าไป เฮ้อ หลังนั่นแหละว่ะ
เออ
สีเขียว
เห็นมันนั่งอยู่นี่เด้ เขาเห็นมันนั่งก็สิจื่อ
แม่น บ่จื่ออันผู้นั้นนะ เพราะว่าเคยเห็นนั่น เพิ่นไปมื้ออันบุญมณพองนะ
เออ แล้ว เออ
ก็เลยถอยขึ้นมาอีก นี่แหละว่ะ
แต่ว่ามันนั่ง
เออ ฮ้านนี่ฮ้านพี่น้อง ย่านนั่งนี่บ่นี่นะ
เออ ฮ้านพี่น้อง
โอ้ ฮ้านสอม
เออ
เออ แล้วกลางคืนน่ะปกไว้บ่
บ่แล้วไว้ลูก พอได้มาเปิด พออันปูได้มานอน
มานอนเผา
เออ แล้วพวกเมียออกนอนหน้า
โอ้ สองผัวเมียนอนหน้าเปลี่ยนหญ้า
เออ เปลี่ยนหญ้า
เออ
ไก่กา ไก่กา เป็ดยังอยู่หน้าเวิร์ดเด้ บ่ทันได้เอาเข้ามา งัวแน่เด้
แน่ มึงคือบ่มานอนเผาใส่นี่
นอน นอน
บ่ บ่แล้วว่า แล้วว่ามานอนเผาอันนี้
บ่ เขาบ่ออก พอว่าให้ออกมาอยู่บ่ออก
เออ
เขายังไม่ให้เขาออกมานอนหน้า
ได้ พอได้ขาย พอได้ใช้เนาะ เอ้า 50 พัน
ขอบใจนะบ่
ปีแล้วนี่นะ ซุมเฮาน่ะได้ไปปิดได้
เออ
ปิดหมากน้อยมัน
ได้กินหมากน้อย
อัน
สองเทื่อพุ่นนะ
แม่นอยู่
ได้กินนะแม่
หากมันบ่ใหญ่ขึ้นแนวนี้เนาะนี่เนาะ ปีแล้วเนาะ คือว่า
หม้อในรถพุ่นนะ
เอาปาดออกมาที่
อันซุกูไปปิดนะเนาะนี่
โอ้ อันนั้นเด้
กินบ่สิปาด
เอาปาดหน่วยนะมันจังแซ่บนี่
อ่ะ ปาดเบิ่งดู ปาดให้ FC เบิ่งดู ว่ามันแดงอีหลีบ่ บักอัน ໝາກໂມອັນລູກໃພ້ຫຼານນາຍດອງນີ້
เออนะ ลูกไผ่หล่า
เจ้ต่วนกะแข้วว่องแกกแซกแกกแซกอยู่กรุงเทพพู้นล่
ะ กระโตกเขาบอกอาหารตัวหลัง
เด้ นี่กูมาฝากมึงนี่
เออ มาฝาก
มีหยัง
ไม่ใช่หรือ
ซื้อสองกล่อง
กินข้าวกับหยังอีนี่
โอ้ บ่ไปล้างมือ
ปิด
ให้แม่มึงป่องหนึ่ง
ตำบักถั่ว
ให้มึงป่องหนึ่ง
บ่เคยอ้วนบ่เคยพีดอกพี่น้องเอ้ย น้องอันนี่ อยู่แคมทางเลยพี่น้อง ออกมาจากตลาดปากซ่องบ่ได้ไกลพี่น้อง เลยวัดใหญ่มาหน่อยหนึ่งเนาะ พี่น้อง FC ทางใกล้ทางไกลก็มาสนับสนุนนางได้เด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนนางได้พี่น้อง
ฝั่งลาว
มาอุดหนุนนางได้ อยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่เลยวัดใหญ่มาหน่อยหนึ่ง
มันสำบายเลย
จักอยู่แถวใด
เออ
ผักเขาเจ้านะเฮ้ย
บ้านชนะ
บ้านรัตนาราศี
ชนะราศี
มึงในผักเขาเจ้างามอีหลี เห็นแม่มาเยี่ยมแล่นแล้วเธอก็ได้ เขาย่างเข้าในเฮือน
จั่ว
เบิ่ง สุก
เอาจั่วได้ คันบ่จั่วจะพาได้
ขี้ตั๋ว
อย่าเพิ่มติ
เพิ่มติซะ โอ้ย มันอันนั้น มันยังอันนั้นอยู่
มันหัวมัน
มันกะสุกส่ำนี่แหละเนาะหั่นน่ะ หั่นเด้ มันกะแดงงามอยู่ เออ
มา
ก็ส่ำนี่แหละ
ใส่บ่วง
มื้อน่ะซุเฮาซื้ออันอยู่ทางเมือบ้าน ซุเฮาก็เมือแจกอันคนเฮ็ดงานในวัดนะพี่น้องเอ้ย
เนื้อมันแน่นคักเลย
แน่น
เอาซิมดูเฮ้ย
ซิมเบิ่ง
เขามีน่ะ ปิดมานำหลังเนาะ
เออ ปิดมานำหลัง ปิดมานำหลัง มาหลัง ปิดก่อนแน่
กลางเว็นนี่ไผเผาซะนี่ สวนน่ะ กลางเว็น
ป้าเมียนเลย
เนี่ยมันงัวบ่เข้าติ
บ่แล้ว ของแนวปิดมาเมียนอยู่
เฮ้ย กาบมะม่วงน่ะ
สวนเผือกหอมเนี่ย
เฮ้ย
หมู่นะ
โอ้ย เขาเจ้าแพงให้เป็ดเขาเจ้า
เออ แพง
<laughs> อันอยู่ไสก็เก็บมา มื้อวานนี่ไปบ้านนั่น
เมือให้งัว
ไปอันบ้านดงเห็นน่ะก็เก็บกาบบักโมมาเสียได้ซะนะ โอ้ย ว่าอยู่
เพิ่นเฮือนย่าเพิ่นก็ได้กาบบักโม
บุญบ้านโพนนี่สิบ่ไป สิพายกระสอบเลาะ
สิเป็นหมู่เสี่ยวบักสา
เออ
บ้านโพนนะ มือใดมือบุญนะ
11 13
11 ฮอด 15 บ่ 14
งานใหญ่อยู่บ่
คือจะว่ามีวงแป้งบันเทิงใด
มีบ่
มี
มากินนะ
แป้งบันเทิงกับอีไซ
แนวเขาเปิดพอแฮงเดี๋ยวนี้นะ ร้านอาหารเนี่ยเขาก็
มื้อน่ะเขาลงอยู่ท่าโพ
เออ
เขาเปิดแล้ว
ยังเบิ่งก่อน มื้อมาซะก่อน
กะสาธุอยู่ดีมีแฮงยังวะ บ่ได้เล่นหลายปีแล้วเนาะ
เออแม่นแหละ
บุญบ้านโพน
ยังว่า
ไปรถ
อีนี่ถ่ากู
เอาไปให้เราบ่เอาโลด
บ่ได้มาเอา กูสิลงไปพุ้น มึงถ่าอยู่เฮือน
เออ แม่นบ่
ไปวัดภู อุ้ย คันกู บุญกูมี กูฮ้อง
แม่นแล้ว
ไปว่าผู้สิพาอีร้อยไปเที่ยวกลางเว้น
เออแล้วกลางคืนเลยมาเที่ยวพี่บ่
แล้วแม่นบ้านโพ บ้านโพนคันเมื่อยก็บ่ได้ไป
หมดคู่จะว่ามันไก่บ่แม่
มันไกลเหมือนเขาไปนอนติ
ไปนอน
เออ
ไป
มันบ่ได้
ไปกลับ
นอน
ใกล้ๆเด้อปูน่ะ
มันสิได้ติ
เอาไป
มัน
บ่ได้ก็
นอน
ไกลใด
แม่นแถมบ่จักทางไปอีกบ่เคยไปจักเทื่อ
เอาไปนอนบ่คอยได้พาอยู่เฮือนคอย
ดีอย่างว่า
ทั้งงัวทั้งอันสวนอีก
มันไปกลับมาบ่ได้แล้วมันไกลใด
บ่ได้มันไก่ได้
ไก่
กลับมาก็ต้องประมาณมาหอนเพื่อนก็ต้อง7-8 โมง
เขาไปนอนคืนหนึ่ง
200 จำปาสักเลย
เออ
200ลักบ่
มันสิไปเว้า
เออมันไม่สิใกล้ๆได้
มันบ่ได้ใกล้ๆนะ
มันบ่ได้เว้า200ลักนะเฮ้ย
เออไกลได้
เอาไปว่านนี่เด้อ
พอเห็นเขาเจ้าไปนั่น
110ลัก
รถลงไปนั่นค่ำตึบใจบัดนี้เจ้าสิโง่มาเจ้าโง่เจ้าสิมาหอดบ้านเฮาอีกบัด
เฮาเดินทางกลางคืนกันอันนั้นเนาะระวังแล้วเนาะย้าน
เออ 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 อันนะ ที่ดีเยอะเมื่อไปก็ยาก
อ้าวแล้วเนาะนี่เนาะ
เออไปอันบุญอันนี้ซะขาดโทนซะ
ปิดจักมื้อแล้วนี่นะ
นี่นะเป็นผิด
เป็นที่ใด
โอ้ เห็นทุนเห็นกำไรแล้วแต่ว่าหรือยัง
ยังไหนจะว่ายังว่าไปรอบอยู่เดียวนี่นะ
โอ้คือว่าแล้วมันยังหลายเนาะ
เออนั่นแหละจะว่า
หากย่านคันไว้เฮิงย่านอันเดียวย่านแต่มันเสีย
เออ
ย่านแต่มันเน่านั่น
เอาแล้วเพชรมือแทนเอา
เออนี่แล้วก็ขายมือละมือละ2-3 แสนได้อยู่หาต่างแต่ว่า
เดี๋ยว กินบักโม่จักหน่อยจากเมื่อนะพี่น้องพอกันอีกจักหน่อยเนาะ
มันบ่เบิด
ให้เขาเจ้าเขาเอามาละเอาเมาไปไล่กับเขาก็ลด
พี่น้องเนาะ พักไว้ก่อนไปกินบักโม่กันบัดนี้
เออก็สิหลายก็หลายเออก็สิรุด
ออกรถเมื่อกันเด้อพี่น้องบัดนี้
เมื่ออย่างเขาเลิกงานพี่น้อง พอดีเมื่อเขากำลังคนห้อง
นั่งคายของมอกของหมอกแล้วเนาะโอ้ย ลูกสาวหลาเจต่วนพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อพี่น้อง เดินทางกลับบ้าน ลูกสาวก็คือสิขี่รถถีบไปโรงเรียนแหละแดดแดดพี่น้องเอ้ย
ใครที่ขี่รถที่ยันเขาขี่ที่
เมื่อเช้านี่ให้อ้ายไปส่ง
ไอ้สีแดงอีกแล้ว
ข้ามาให้พ่อไปหับ อิหยังอยู่ในสีแดง
ให้พ่อซื้อสีแดงไปสีไทย
อิหยังรถถีบนะ
เออ
ซื้อหา10,000พี่น้องเอ้ยโมอยู่ปุ๊ ใช้ปลาเผานะใกล้เลย
จะเอาบ่
เอาอยู่ขึ้นอยาก ได้มาแล้วก็เอาซะเลยพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องได้เผามือเจียก่อนบ่ได้กินหลายเดือนเลยพี่น้องจ้า
ซื้อใหญ่ๆเตี้ย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้าติชมคอมเมนต์บอกซ้อนมาได้พี่น้องเฮากะ ถ้าคอมเมนต์คลิปใดเฮาตอบบ่ตรงประทานหรือว่าเฮาตอบบ่ตรงหรือว่าอิหยังกะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฮันเดปลาเผาพี่น้องเขาไปห่มเลยเฮ้ย
ป่าเผาหรือเผาป่าเด้อ
นี่ปลาเผาสี่โกโดอยู่นะพี่น้อง สี่โกโดโกโดโกโด จอดดูพอมึงบ่อยากลงเด้ ซื้อปลาเผาเนี่ยวันนี้นี่เออจะกระเปิดกระจกหั่น โอ้ยไปเงือกหัวใส่มาขายสิว่าซื้อปลาเผาก็บอก
บ่แล้วเราแนมเห็น นะอีนายนี่คืออยู่พุ่นก่อน
เอากะเรามาอยู่พี่กันยังวะ
อีนายนี่นะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
แม่ค้า